I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่การเติบโตของฮาร์วีย์ เอลเลียต หากเอ่ยชื่อของฮาร์วีย์ เอลเลียตนะครับนี่คือดาวรุ่งฝีเท้าดีที่มีอนาคตที่สดใสรออยู่กับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อป นี่ถือเป็นนักเตะตัวรุกที่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับ เส้นทางของเอเลียตถูกฉาบมาด้วยพรสวรรค์ตั้งแต่เป็นแข้งเยาวชนอย่างไรก็ตามมันก็ต้องเสริมมาด้วยความพยายามอย่างหนัก อีกด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้เราลองย้อนกลับไปดูเส้นทางลูกหนังของเขากันหน่อย ทั้งหมดถูกพูดจากมุมมองของคนที่ใกล้ชิดนะครับและเห็นพัฒนาการของเขามาตั้งแต่อายุอย่างน้อย เขาเป็นเด็กที่ตัวเล็กที่สุดในสนามสกัตซิกิเล่ เผยความทรงจำสมัยที่รับงานคุมทีม QPR รุ่น U11 ปี ผ่านความประทับใจแรกที่มีต่อฮาวิเอเลียต ที่มีฝีเท้าอันโดดเด่นมากจนสามารถมาเล่นกับรุ่นพี่ที่โตกว่าได้อย่างสบาย ตอนนั้นเขาลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายซิกิเล่เล่าต่อเขาเป็นเด็กที่ตัวเล็กที่สุดในสนามเลยผมรับคำสั่งให้ดูแลเขาผมเคยให้คำแนะนำผู้จัดการทีมอะคาเดมี่ไปว่าบางทีเด็กคนนี้ควรเล่นในทีมตามระดับอายุของตัวเองอย่างไรก็ตามผู้จัดการทีมบอกกับผมว่าควรดูเด็กคนนี้ลงฝึกซ้อมเสียก่อน ซิกเล่นะครับเล่าเหตุการณ์ต่อมาว่าช่วงของการฝึกซ้อมทำให้เห็นพรสวรรค์ของเด็กฉายแสงออกมาตามที่ผู้จัดการทีมอะคาเดมี่บอกเอาไว้จริงๆผมไปถึงสนามซ้อมก่อนเวลาประมาณ 35 นาทีเขาและคุณพ่อก็อยู่ที่นั่นแล้ว เราทดลองการซ้อมแบบ1ต่อ1และแบบ2ต่อ2เขาผ่านการฝึกซ้อมอย่างน่าเหลือเชื่อ ผมนี่ถึงกับร้องว้าวออกมาเลยเขาเล่นฟุตบอลได้ดีมากแต่ทำไมต้องมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายกันนะ และจากนั้นนะครับซิกเด้ก็เป็นคนปรับตำแหน่งของฮาเวเลียตจากแบ็กซ้ายมาเป็นผู้เล่นที่สูงขึ้น โดยกล่าวต่อไปว่าตอนที่เขาลงสนามคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาเล่นในตำแหน่งอะไรกันแน่ในกลุ่มนักเตะอายุน้อยเขาวิ่งไปทั่วสนามเลยเพื่อมองหาลูกฟุตบอลและขับเคลื่อนเกม นอกจากฝีเท้าแล้วสิ่งที่ซิงเคเดประทับใจในตัวฮาวิเลียตนั่นก็คือทัศนคติและความเป็นมืออาชีพที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่อายุน้อยนี่ถือเป็นใบเบิกทางสู่การเป็นนักเตะอาชีพ ก็เป็นคนแรกที่เดินทางมาถึงสนามซ้อมและกลับเป็นคนสุดท้ายเสมอในช่วง2 ปีที่เราทำงานร่วมกันผมไม่เคยไปถึงสนามซ้อมก่อนเขาเลยเขาจะรอไปก่อนเพื่อออกวิ่งหรือทำอะไรบางอย่างกับลูกฟุตบอลเขารักกีฬาประเภทนี้มาก ความคิดของเขามีแค่ฟุตบอลฟุตบอลและก็ฟุตบอลเขาซ้อมหนักเหมือนที่ลงแข่งขันเขามีลูกฟุตบอลอยู่เท้าอยู่เสมอพ่อของเขาเป็นคนที่คอยผลักดันและให้กำลังใจพ่อของเขายังทำงานกับเขานอกสนามซ้อมถือเป็นคนสนับสนุนลูกชายอย่างเต็มที่ที่สนามซ้อมและสนามแข่งขันคุณก็จะเห็นพ่อของเขาอยู่ที่นั่นเสมอเลยสองพ่อลูกคลั่งไคล้ลูกหนังเอามากๆเพียงเวลาไม่นานฮาวิเลียดได้ย้ายไปร่วมทีมเยาวชนของฟูลแลมก่อนจะประเดิมเกมทีมชุดใหญ่ของพลพรรคเจ้าสัวน้อย ด้วยวัยเพียงแค่ 15 ปี รวมถึงการเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในวัย 16 ปี ก่อนจะโดนยักษ์ใหญ่ของประเทศอย่างลิเวอร์พูลซื้อตัวไปร่วมทีมฤดูกาล 2020-2021 เขาถูกปล่อยให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพยืมไปใช้งาน ซึ่งแน่นอนว่าทัศนคติเล่นฟุตบอลของเขานั้นยังคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเขาเป็นคนที่รับบอลมาและรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป เขาสามารถเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายและสร้างปัญหากับคู่แข่งได้ไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอล การเปิดบอลยาว รวมถึงการยิงเอง ซึ่งเคเดกล่าวทิ้งท้ายถึงเด็กคนนี้ที่เขาคอยดูแลที่ QPR จนวันนี้เขาเติบใหญ่เป็นเด็กหนุ่มในวัย 19 ปี ที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลชุดใหญ่ได้เป็นผลสำเร็จ สัมผัสตัวตนฟาบินโญสำหรับฟาบินโญนะครับถือเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปเนื่องจากฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลก นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติ ช่วงนี้เราลองย้อนกลับไปดูวันวานในวัยเด็กของดาวเตะบราซิเลียนรายนี้กันหน่อย โดยผ่านมุมมองของบรรดาเพื่อนสนิทที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ โดยถือว่าเป็นการสะท้อนตัวตนได้เป็นอย่างดีนะครับ ฟาบิโญเป็นเด็กมาจากกัมปินัสประเทศบราซิลดินแดนที่พระเจ้ามอบสวรรค์ทางด้านฟุตบอลให้กับบรรดาเด็กผู้ชาย อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องแลกมาด้วยกับบททดสอบที่มากมาย ทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะสังคมที่แฝงไปด้วยอาชญากรรม ฟาบิโญดำเนินชีวิตตามหลักคำสอนของพระเจ้า เรื่องราวสามารถยืนยันได้เป็นอย่างดี เขามักพลาดการออกไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนแถวบ้าน หากมันตรงกับช่วงเวลาที่เขาต้องออกไปโบสถ์เพื่อประกอบพิธีหรือกิจกรรมทางศาสนา เปาโล คันราโด เพื่อนที่เคยคลุกคลีและเล่นฟุตบอลด้วยกันกับฟาบิโญได้ย้อนความทรงจำว่าฟาบิโญและครอบครัวมักจะไปโบสถ์ในช่วงเย็น เรามักจะออกไปเที่ยวเตร่ตามท้องถนนร่วมกับเด็กท้องถิ่นคนอื่นๆ เมื่อเราไปเรียกเขาที่บ้าน เขามักพูดเหมือนเดิมว่าฉันไม่ไป เพราะฉันมีนัดกับพระเจ้าแล้วฟาบิโญเป็นคนในกลุ่มเพื่อนอยากจะเล่นด้วย อย่างไรก็ตามเขามักจะหายตัวไป เพราะต้องไปโบสถ์หรือเข้าร่วมการอธิษฐานหลายครั้งที่เพื่อนชวนเขาออกไปดื่ม หรือเที่ยวคลับ หลังจากจบเกมเขาก็ตอบปฏิเสธเหมือนเดิม เพราะเขาไม่อยากออกนอกเส้นทางของพระเจ้า เขาไม่สามารถออกไปเตะฟุตบอลได้ หากไม่ได้อธิษฐานเสียก่อน แม้ว่าเขาจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดัง เขาก็ไม่ยอมให้อะไรมาเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น เขาไม่เคยปิดบังความศรัทธา และนั่นจะไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน ในฐานะการเป็นนักเตะของลิเวอร์พูล ในขณะที่ดิโก้ คลาสโต เพื่อนสนิทของฟาบิโญอีกคนที่เล่นฟุตบอลด้วยกันจนถึงอายุ 12 ขวบ ออกมาเล่าบ้างว่า นี่คือคนที่อุทิศตนเพื่อศาสนา และพระเจ้าอย่างแท้จริงและยึดถือมาใช้ในการแต่งงานและการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขาด้วย โดยเขากล่าวว่าครั้งหนึ่งเขาเริ่มชอบผู้หญิงคนหนึ่ง พร้อมกับมีความคิดที่ว่าอยากชวนเธอไปออกเดทสำหรับเด็กผู้ชายคนอื่นพวกเขาแทบไม่ต้องคิดมากเลยแต่สำหรับฟาบินโญ่มันเป็นการตัดสินใจที่จริงจังมากว่าพวกเขาจะไม่ไปเดทกับผู้หญิงเพียงแค่ความสนุกอย่างเด็ดขาด ดิโก้เล่าต่อว่าเขานำเรื่องราวดังกล่าวมาปรึกษากับหลายคนรวมถึงครอบครัวอีกด้วยเขามักใช้เวลาส่วนมากอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยกับมันเขาบอกว่าความสัมพันธ์รูปแบบนี้อาจเป็นอุปสรรคต่อการเล่นฟุตบอลของเขาและแผนการในอนาคตของตัวเองและจากเหตุการณ์นั้นผมก็ไม่คิดว่าเขาจะออกเดทจริงจังกับใครเลยกระทั่งเขาได้พบรักกับรีเบกา ตาบาเรสซึ่งเป็นคนคริสเตียนเหมือนกันทั้งสองคนตกลงแต่งงานกันในปี 2015 และเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองยึดถือผมแน่ใจว่าเขารอจนกว่าตัวเองจะแต่งงานก่อนจะมีเพศสัมพันธ์เป็นครั้งแรกเพื่อนสนิททิ้งท้ายถึงฟาบินโญ่ ปากกันหลังของลิเวอร์พูลอย่างเชฟฟอนเบิร์กก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตนอยากขอเก็บชั่วโมงบินด้วยการเล่นสัญญายืมตัวกับชาลเก้ 04 ต่ออีก1ปี ดาวเตะในวัย 21 ปีนะครับลงเล่นกับชาลเก้ 04 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แต่เกิดอาการบาดเจ็บหนักที่ข้อเท้าตอนนี้หายจากอาการบาดเจ็บนั้นเป็นปลิดทิ้งแล้วและล่าสุดก็ได้กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับสโมสรทางด้านของชาลเก้ 04 และในนัดล่าสุดที่พบกับไวเดอร์เบรเมนก็ลงสนามเป็นตัวจริงก่อนสร้างชื่อกระฉ่อนด้วยผลงานอันยอดเยี่ยม โดยเมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามว่าฤดูกาลหน้าเขาจะยังอยู่กับชาลเก้ 04 หรือไม่ ซึ่งเขาก็ตอบว่า เขาอยากอยู่กับชาลเก้ 04 ต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยเขาอยากลงเล่นต่อที่นี่อีกสัก1ปี เขาบอกว่าบุนเดสลีกาเยอรมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของเขาและเขาก็พูดต่ออีกว่าชาลเก้ 04 ก็อยากจะขอยืมตัวเขาอีกปีผมก็โอเคนะที่จะอยู่กับที่นี่ เมื่อดาร์วิน นูเญซพบกับจังหวะของเขากับทีมลิเวอร์พูลแล้วในระบบของเจอร์เก้นคล็อปการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมก็ดูเหมือนว่าเขาเองก็เริ่มที่จะทำการพูดภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วมากขึ้นเพื่อทำความเข้าใจในรายละเอียดปลีกย่อยของสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการ ภาษาเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการสื่อสารและทำความเข้าใจเจอร์เก้นคล็อปเน้นย้ำเรื่องนี้เป็นอย่างดีและดูเหมือนว่าการพัฒนาของนูนเยสจะรุดหน้าไปมากแล้วนะตอนนี้ส่วนหนึ่งนั้นมาจากความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับเคอร์ติส โจนส์นั่นเองนะฮะ แม้ทั้งคู่จะไม่สามารถสื่อสารกันได้นะตอนแรกแต่ก็ด้วยความช่วยเหลือจากเคอร์ติส โจนส์ที่พยายามจะเข้าหาและช่วยเหลือดาร์วิน นูนเยส เป็นอย่างนี้มันส่งผลดีต่อดาร์วิน นูนเยสในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เร็วมากยิ่งขึ้นและตอนนี้ทั้งคู่จึงกลายเป็นเพื่อนซี้กันและกันไปแล้วถ้าหากว่าภาษาอังกฤษดาร์วิน นูนเยสแข็งแกร่งนะครับรับรองว่าผลงานจะดีตามมาเองยกตัวอย่างเช่นโคดี้ กาโปที่เขาสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างสุดยอด โดยคือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 9 พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ